สวัสดีครับ เอ่อ ถัง ถังน้ำมัน เอส พันนะครับ หุ้มคาร์บอน คาร์บอนไลท์สองนะครับ ตรงนี้ลงแลกเกอร์ เอ้ยไม่ใช่ ลงเรซินเสร็จหมดแล้ว แล้วก็เหลือ เหลือขั้นตอนขัดเก็บงานครับ แล้วก็ลงแลกเกอร์นะครับ ดูกันหน่อย เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอลง เดี๋ยว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายแล้วเดี๋ยวเอามาตัดต่อวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ท่านไหนที่สนใจก็ ทักมาถามได้ โทรมาถามได้ เอ้า แฟด แฟดหยุดอีก นะครับ ประมาณเนี้ย อืม เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคครับ สวัสดีครับ